ก็สวัสดีครับ ก็พบกับผมวันนี้เป็น มานำเสนอเกี่ยวกับภาพ วิวสวยๆนะครับ ที่ บริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขงนะครับ ท้องที่ อำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมนะครับ วิวแม่น้ำโขงวันนี้ก็อยู่ในเขตของ ทาง ใกล้ประเทศ เมืองบัวใกล้ประเทศลาวนะครับ ที่ผมชี้ไปด้านโน้นนะครับ ครับแม่น้ำก็ถือว่าเป็นได้ ช่วงเย็นๆนะครับ หลังช่วงเวลา 8 นาฬิกา พบกับวิวธรรมชาติสวยๆนะครับ วิวธรรมชาติสวยๆ ริมฝั่งแม่น้ำโขงซึ่งจุดที่ผมยืนอยู่นี้ก็เป็นจุดของ หน้า สถานีตำรวจภูธรท่าอุเทนนะครับ อำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนม บรรยากาศยามเย็นวิวสวยๆครับ เดี๋ยวพบกับ เห็นไหมท่าน เดี๋ยวผมเดินห่างมานะครับ ระยะนี้ก็ ประมาณ 1 2นะครับ2 เมตร ประมาณ5 เมตร 5 เมตรนะครับระยะออกมาแล้วประมาณ ระยะนี้คงประมาณ6 เมตรนะครับ ระยะ6 เมตร ไม่รู้ว่าเสียงไมค์มันเข้าไหม นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าเสียงไมค์เข้ากล้องหรือเปล่า